ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยคาราบาวแดงและ Start Plus
กลับเข้าสู่ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2 ในรอบ final นะครับ ผ่านไปแค่ 1 วงเท่านั้นนะฮะ วงต่อไปครับ ตัวแทนจากกรุงเทพ Fulfill Ska นั่นเองนะครับ เอกลักษณ์ของพวกเขาก็คือการทำดนตรีในรูปแบบของสกา จะเป็นยังไงนะครับ พบกับพวกเขาเลย Fulfill Ska
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราวง Fulfill Ska ค่ะ เป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับในรอบนี้เราก็เลือกเพลงสามช่าคาราบาว พูดถึงเพลงสามช่าเนี่ย เชื่อว่าทุกคนในประเทศต้องนึกถึง
คาราบาว
วงคาราบาวแน่นอนค่ะ แล้วด้วยวงเราเองเนี่ยที่เล่นเพลงเต้นรำของจาเมกัน
ประเทศจาเมกันจะเรียกคำว่าเมนโต ก็คือมันจะชนกันพอดีมันโดยคำว่าสามช่ากับคำว่าเมนโตซึ่งมันเป็นของพื้นบ้านเหมือนกัน มันสามารถเอามาดัดแปลงมารวมมา mix กันได้ โดยมีคอนเซปต์ว่า สามช่าสกาลาบาวครับ
ไงบ้างคะพี่อ้วนสำหรับน้องๆ Fulfill Ska
ด้วยความที่สไตล์ของที่น้องเลือกอะครับมันเป็นเครื่องเป่าและเป็นสกา percussion ไม่มีเหลือกลองคนเดียวฉะนั้นลูกเล่นต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เด็ดขาดต้องมีอะไรที่มันลูกเล่นเยอะกว่านี้ แทนที่จะมี cowbell อย่างเดียวอาจจะมี jam box ที่เป็นเสียงคล้ายๆเป็น wood box ขึ้นมาเสียงที่จะเป็นสีสันเพิ่มขึ้นตรงนี้
ผมเพิ่งรู้มาว่าคาราบาวก็เล่นเร็กเก้มาก่อนเหมือนกัน แล้วมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากที่ผมมาเล่นดนตรีแนวนี้ให้เขากลับมาดูอีกทีนึงเผื่อพี่ๆเขาอาจจะกลับมาเล่นแนวนี้อีกทีนึงก็ได้ครับ
ไปสนุกพร้อมกันเลยครับ Fulfill Ska
สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราคณะดนตรี Fulfill Ska ขอเชิญทุกท่านมาเต้นกัน เอาลูกผู้ชายไว้ลายมือนั่นคือโยใช้ดีดกีตาร์ให้เป็นโน้ตร้องเพลงลาคอยปลุกคอยปล้ำกับสังคมที่ปรวนแปรให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องได้ร้องตามสมญาว่าถึกควายทื่อบื้อบุยเสียงกลองเสียงคลุยปลุกวิญญาณ สมญาว่าถึกควายทื่อบื้อบุยลำนำขับการผู้ทุกเข็นคลายความลำเค็ญได้กรรมกรชาวนาผืนผ้าชนะซับตาบุยากจน นาน15 ปีผ่านพ้นมา15ฝนเรารวบรวมพลรวบรวมเพื่อนพ้องน้องพึ่งกลับมาพบกันพบท่านในครั้งนี้ฉันฝากพี่ฝากใครแต่ตั้งใจมาฝากเพลงสมญาว่าคาราบาวบัวลอยเจ้าเก่าเข้ามาเอง สมญาว่าคาราบาว มันนอกคำบอลูกชาวนา รักชัดชาชาและคลื่นเพลงคารวะด้วยบทเพลงสามชาคาราบาว สามชาคาราบาว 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 Hello everybody, we are Fulfill Sky. Wait, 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 wait. มามามารังบัม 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 มามามารังบัมสามชาคาราบาว คนเราบางทีมีชีวิตคล้ายละครนำมาสะท้อนในบทเพลงเพื่อชีวิตเป็นเพื่อนคลายเหงาคอยปลุกเราจากความคิดเป็นผู้ปลอบจิตและปลุกใจให้ต่อสู้คนเราบางทีมีชีวิตคล้ายละครนำมาสะท้อนในบทเพลงเพื่อชีวิตเป็นเพื่อนคลายเหงาคอยปลุกเราจากความคิดเป็นผู้ปลอบจิตและปลุกใจให้ต่อสู้ สามชาคาราบาว ช่วยกัน สามชาคาราบาว สามชาคาราบาว ขอพักกันค่ะ สามชาคาราบาว สามชาคา
ขอเสียงปรบมือให้กับ Fulfill Ska เชิญน้องๆทุกคนเลยครับ มาเลยครับ อยากจะบอกอะไรคนดูทั้งประเทศและกรรมการรวมถึงพี่ๆคาราบาวเชิญครับ
ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่สร้างสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณดนตรี ที่ทำให้พวกเรารู้ว่าเรารักที่จะทำอะไรมากที่สุดในชีวิตค่ะ
เยี่ยมมากครับ ขอคอมเมนต์จากกรรมการนะครับขอเริ่มที่ครูอ้วนครับ
สดชื่นมาก แม่แจ่มโบ๊ะละ
ขอบคุณนะครับสั้นๆได้ใจความเลยนะครับเชิญพี่เขียวครับ
สองคำดีไหม
ได้เชิญค่ะพี่
<laughs> อ่ะครับ เพลิดเพลินลูก น่ารักจังเลย
โอเค
ยอด
ขอบคุณพี่เขียวครับ มาสายแบลมาสายแบล เชิญพี่แมวครับผม
ขอสองคำครับ
ได้เลยได้เลย
จุ๋งบิง
เดี๋ยวผมขอคำแปลมันแปลว่าอะไรพี่
จุ๋งบิง สุดยอดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แมวนะครับ และตัวแทนจากวงคาราบาวครับเชิญพี่เล็กครับ
น้องเขาเป็นนักออกแบบที่ดีนะครับไม่เพียงแต่เล่นดีอย่างเดียว แต่ว่าทุกอย่างสมบูรณ์ทั้งท่วงท่าการ ต่างๆเนี่ย entertain อะไรต่างๆเนี่ย สมบูรณ์ครับทำได้ดี
ขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมขอบคุณครับน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับและนี่คือ Fulfill Ska นะครับถ้าอยากให้ได้แชมป์นะครับพิมพ์มาเลยครับ BYB2 ส่งมาที่ 4838228 นะครับปรบมืออีกครั้งกับ Fulfill Ska ชื่นใจ แจ่มโบ๊ะสดชื่น ผมจำคำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าน่ารักมากๆนะครับน้องๆวง Fulfill Ska นะครับ โอ้ยกองเชียร์ล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ และวงต่อไปครับวงที่ 3 ตัวแทนจากภาคอีสานนะครับกับแนวดนตรีที่เรียกว่า hardcore ดุเดือดเลือดพล่านและก็เร้าอารมณ์นะครับพบกับพวกเขาเลย Beta Splend
สวัสดีครับ พวกเราวงเบต้าสเปนครับผม ตัวแทนจากภาคอีสานครับผมสำหรับความรู้สึกที่อยากกลับมานะครับ คือรู้สึกว่าปีก่อนเราทำไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็เลยอยากกลับมาแก้ไขในซีซั่น2นี้นะฮะผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกครับ เพราะว่าถ้าผมไม่กลับมาในปีนี้คนทั้งประเทศครับ ก็จะไม่รู้จักเบต้าสเปนในวันนี้ครับผม
เบต้าสเปลนครับ
ผมว่าทุกวงก็เป็นเหมือนพวกผมครับ ถ้าไม่รู้จักคำว่าล้มครับ ก็ไม่รู้จักคำว่าชนะครับ สำหรับในรอบ final นี้นะครับผมเบต้าสเปนเราใช้เพลงบางระจันครับผม และแนวดนตรีก็ ยังคงเดิมนะครับ
หวังต่อการทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง
ค่ะพี่เล็กคะสำหรับเรื่องดนตรีของน้องๆวงนี้ Beta Splends ดนตรีของเพลงบางระจันที่เขา rearrange มาเป็นยังไงบ้างคะ
มือคีย์บอร์ดเนี่ย บางทีก็วากวากวากมาเนี่ยบางช่วงนี่ได้อารมณ์เลยนะมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนคน ทำสงครามอะไรเงี้ยความสูญเสียอะไรเงี้ยมันได้อารมณ์ตรงนั้นเหมือนกันแต่ว่าทำซ้ำซากมากๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยทำให้ไม่ตื่นเต้น
สำหรับตัวผมนะครับ ผมก็อยากให้ เปิดใจรับฟังแนวดนตรีใหม่ๆของบ้านเราครับ พวกผมแค่เอาเนื้อร้องดีๆของพี่ๆคาราบาวมาทำในแนวพวกผมรัก ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ย ถ้ารักในเพลงคาราบาวและจะรักพวกผมครับ
มันไปพร้อมกันเลยนะครับกับพวกเขาเบต้าสเปลน
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรำช่ำเย็นเยืองยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระปือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลอทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจหวังต่อกองทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันทุกตามปืนใหญ่แตกเหลือแต่น้ำรอพึ่งรอเมื่อวานเซินพอกรุงศรีมีให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาไทยบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
โอมสิโนราชาเทวะ ชยดุภะวะ สุภะสัตตุ นิราสันติ โอม สิโน ราชาเทวะ นะโม พุทธายะ
เป็นปีจอพึ่งเดือนเจ็ดพาได้สิ่งในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยคนดี อีก8 เดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ขอเสียงปรบมือให้กับเบทาสแบลน เชิญเลยครับ อยากจะบอกอะไรกรรมการครับ คุณผู้ชมและพี่ๆวงคาราบาวเชิญครับ
สุดยอดจริงๆครับรายการนี้ มันครับ ขอบคุณนะ
กองเชียร์ก็มันเหมือนกันนะครับ ขอคอมเมนต์จากกรรมการนะครับ เริ่มจากพี่แมวครับ
ผมจะบอกว่าพวกคุณคือความดีงามของซาตานที่กำลังสร้างความปั่นป่วนอยู่บนสวงสวรรค์ สุดยอดครับ สุดยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แมวครับ เชิญพี่เขียวครับ
ก็เขายืนยันนะครับในความเป็นพวกเขาที่ มีอะไรให้พวกเราประหลาดใจได้บ่อยๆเลยนะครับ ถ้ามีความสุขกับมันทำต่อไปลูกสุดยอด
ขอบคุณป๋านะครับ เชิญครูอ้วนครับ
ว่านี่แหละ คือคนที่สร้างดนตรีในแนวแบบนี้ ซึ่งถ้าเราไปสร้างเราก็ทำไม่ได้อย่างคุณน่ะ ขอบคุณในความเชื่อของคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครูอ้วนครับ นั่นคือคอมเมนต์จากกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ เชิญพี่เทอรี่ครับ ตัวแทนจากวงคาราบาวครับ
คือแนวเพลงของเขาเนี่ยชัดเจนนะครับก็ เขาพูดเรื่องสงคราม แล้วก็ทำออกมาได้ dark คือ มืด แบบมันแบบในภาวะสงคราม ดีครับ
ขอบคุณพี่เทอรี่ครับ เบทัสเพลนนะครับ ถ้าอยากให้พวกเขาเป็นแชมป์นะครับ BYB3 นะครับ ส่งมาที่ 4838228 นะครับ ถ้าชอบแนวดนตรีแบบ hardcore นะครับ ขอเสียงปรบมือกับเบทัสเพลน เรียกว่าโดดกันทั้งเวทีเลยนะฮะ มันมาก ๆ ครับ ช่วงหน้านะครับอีก 2 วงรอเราอยู่ครับ ตัวแทนจากภาคเหนือ Erotic Roll และตัวแทนจากภาคกลางนะครับ The Warrior เดี๋ยวกลับมาครับ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2 ในรอบ final
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต